สวัสดีครับทุกคนทุกทุกท่านด้วยนะฮะ ผมก็จะมาเล่นด่านแมวเก้าอี้ข้างนะฮะ เพวันเฟสติวัลน่ารังเกียจบ้าคลั่ง หรือแมวอี้นั่นเองเมืองโลโกสเตท เมืองแสดงว่าสามสิบหรือว่าสิบก็ได้เอาราเมนว่าสามสิบขึ้นหรือว่าสามสองก็ได้เอาแกนแคนว่าสามสิบห้าหรือว่าสามสิบก็ได้อยากให้ตื่นก็ว่าแมววางข้างว่าสิบครับ หรือไม่ใช่แมววางข้างก็ได้หรือใช้แมวธรรมดาข้างเดียวแต่ต้องสามสิบขึ้นนะเราใช้บอกครับมาซาลอนนั่นเอง ว่าสามสิบห้า แล้วท่องทะเลโอ้สามสิบสี่ แมวคิงแล้วก็แคทโอ้สามสิบเอ็ด แมว บามุดข้าง โยสามสิบหรือว่ายี่สิบก็ได้ กาโอนจอพลัง เอามาไม่โดนเวฟเท่านั้นฮะ ขึ้นกันเลยนะฮะ ผมเซแม็กนะฮะ แม็กซ์สไนเปอร์ไปฮะ มันจะไม่ยากเลยฮะถ้ามีตัวไม่โดนเวฟ แค่มีต้องเราต้องมีลูกน้องให้เยอะก่อน นั่นเป็นความยากส่วนหนึ่ง ต้องเอาตัวไม่โดนเวฟเซิร์ฟมา ถ้าอย่างเป็นกาโอ ถ้าโดนโจมตีผมก็ดีก็เจ็บ ไม่โดนไม่ได้ ไม่โดน ทำไมเราต้องไม่โจมตี มดจะโจมตีผม มดไม่ได้โจมตีผมแล้ว ทัน ความหวังคือกาโอนะไม่โดนเวฟ น้องแบ็คไปฮะน้องแบ็ค จะไม่ยากมากเลยถ้ามีตัวแทงแบ็คกาโอจอมพลัง หรือตัวที่ต้านเวฟก็ได้ฮะอย่างแมวแดงก็ได้ ผมจะบอกว่ามันไม่เหมาะเลยนะฮะ แมวที่ชื่อว่า ลัสวอตไม่เหมาะกับด่านนี้เลย ผมมีอยู่แต่ผมไม่ใช้หรอก damage เข้าสิบขึ้นก็ damage สี่ห้าหมื่นแล้ว damage แรงก็จริงแต่ว่า เรื่องของเขาด้วยกันก็เลือดน้อย แพ้จะไม่ลงลึก เนี่ยยกตัวอย่างกาโอฮะ กาโอ โอเลือดเยอะและต้านเยอะ ใช้ ใช้ตัวเกิดใหม่ก็ได้เช่นเช่น ระเบิดลงหลังฮะ เอาสกิลมา ก็จะมีสกิลเซอร์ไวหรือสกิลรอดรอดชีวิตนะ จะเหมาะมากๆ มีความจำเป็น ปัจจัยแหละจะห้ามให้กาโอตาย ถ้ากาโอเพิ่มได้ยิ่งดี จะเลี้ยงกาโอ โอ้ยเขา กาโอเพิ่มแล้ว กาโอเพิ่มยิ่งดี ไม่ใช่ อืม มันไม่ได้จะเป็นความง่ายแล้วเราซ้องกันเนี่ยดีมากๆเลย รู้สึกว่าบามูกันไม่ค่อยชนะ ไม่รู้ว่าผมจะเอาบามูมา ลอง sniper เอา sniper เสริมก็ได้ sniper แทนบามู เพื่อเพื่อจะได้ combo knockback แต่ไม่ต้องวางนะสู้ไม่ได้ ประสบการณ์ครั้งแรก ผมจัดคลิปนี้เพราะว่าดูคลิปผมนะไม่ได้ก๊อป <laughs> ดูคลิปผม น้ำก่อน ไม่นานแล้ว รู้สึกด่านแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดดาวง่าย ไม่รู้ทำไมด่านรู้สึกด่านไชโคนแดงยาก แมวอี้ข้างมาแล้วฮะ แล้วก็อีกข้าง ก็ไปหาฟาร์มอีกแล้ว มามามา ลูก ได้ลูกรักมาแล้ว อืม อาจจะได้ลูกมานะ <laughs> Super rare ตัวที่โจมตี wave attack หมดแล้ว แมวขาสวยแมวก็อีกข้าง แมวกลางแมวข้าง มาดู skill ของแต่ละแมวข้างเลยฮะ เอาแมวแมวข้างปกติแมวกลางข้างก็ไม่มีทางเพิ่มอะไรนอกจากโจมตีเดี่ยวเหมือนเดิมฮะ แล้วก็อีกข้างโจมตีตัวโจมตี wave attack นะฮะหรือว่าโจมตีครึ่งนั่นเองโจมตีเดี่ยวนะฮะ แมววัวข้างโจมตีพื้นที่ เดินเร็วด้วยฮะแล้วโจมตีก็เร็วฮะ แมวนกข้างโจมตีพื้นที่จะเหมาะมากๆเลยถ้าเราเยอะ แมวปลาข้างจะเหมาะสู้สีแดงๆสีแดงมากเลยฮะ หมดแล้ว แค่นี้นะ บ๊ายบาย